คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมนะครับก็มากันแล้วนะครับคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีก็มี เอฟ ซี ติดตามกันเยอะเลยนะครับ เราไปดูครับว่าคุณวุฒินันท์สอนศรีจะให้เลขโชคเลขชัยเลขเด็ดอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมบ้างครับ มากันแล้วครับ สิบหกทับสามทับหกสี่ คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีก็ให้เลขเด่นบนเลขสามกับเลขสี่เด่นล่างเลขสองโดดๆเด่นๆนะครับเด่นล่างมีตัวเดียวนะครับเป็นเลขสองครับ แล้วก็ชุดสามตัวซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับมีชุดเดียวครับศูนย์ สี่ สามครับเลขสามกับเลขสี่ก็เน้นที่บนนะครับ แล้วก็ชุดสองตัวหก สาม หก สี่ เก้า สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สามครับชุดสองตัวท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีก็ให้เลขโชคเลขชัยในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้แล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ